ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่เกษตรพาเพื่อนๆนะคะ ลงสวนเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะคะ พี่เกษตรก็ยังไม่หายไข้เลยนะคะ เสียงก็จะสีแหบๆที่มองเห็นไปนี่ก็จะเป็นต้น กระเจี๊ยบนะคะ จะเป็นกระเจี๊ยบฝักขาวๆนะคะ อันนี้จะอายุนานมากนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนนะ อายุของเขาจะทนต้นของเขาจะใหญ่เหมือนต้นปอนะคะ ดูใบของเขาสินะ กระเจี๊ยบนี่ก็มีสรรพคุณนะคะถ้าเรารับประทานดิบๆนี่ก็จะไปเคลือบลำไส้หรือกระเพาะ ในกรณีที่เราเป็นโรคกระเพาะหรือลำไส้อักเสบก็ควรที่จะทานติดไว้นะคะ กระเจี๊ยบ มีประโยชน์นะคะนำไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่านำไปทานดิบๆได้นะคะ นี่มะเขือเทศของพี่เกษตรออกลูกแล้ว ก็จะปลูกแบบแนวผสมผสานนะคะ ก็จะมีอันนู้นบ้างอันนี้บ้างคือเอาไว้ เก็บทานนะคะ เก็บทานในครัวเรือนเนาะ หญ้าก็จะ งามแข่งกับ ต้นผักเลยนะคะ เราต้องมาตัดแต่งกิ่งของมะเขือเพื่อให้เขาโป่งนะคะ เพราะว่า ถ้าใบของเขาเยอะเกินไปก็จะเป็นเพี้ยหรือแมลงปากดูดซุกใต้ใบนะคะ อันนี้จะเป็นมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยนะคะ เนื่องจากออกลูกแล้วนี่ ออกดอกออกดอก ออกดอกอีกไม่ช้าเขาก็จะออกลูกนะคะ ต้นไม่สูงมาก ต้นประมาณ60 เซนค่ะเนี่ย ส่วนแตงก็กำลังติดลูกนะคะ อีก2 วันก็เก็บผลผลิตทานได้นะคะ ก็จะรด ปุ๋ยหมัก ทุก2 วันนะคะ ใส่ฝักบัวแล้วก็มารดที่โคนของเขา ฝนก็ตกแรงมากด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะ ที่ใบของเขาสามารถไปต้มใส่ต้มไก่ต้มอะไรแบบนี้อร่อย จะมีรสส้มๆ ก็จะมี ใบยะนางด้วยนะ ที่นี่ไม่มีใบยะนาง พี่เกษตรไปหาแล้วก็เอามาปลูก เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นใบยะนาง เอามาปลูกไว้ เผื่อ วันหนึ่ง เรากลับไปทำงานหรือเราไปอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็จะได้มีเก็บทานเนาะ ส่วนนั่นก็ บวบเหลี่ยม จะเป็นพันธุ์ลูกเล็กนะคะ แต่ว่าจะออกให้ไว้ให้เราแบบทานต่อเนื่องนะคะ ก็จะเป็น แนวชีวภาพนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ที่พี่เกษตรได้ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ เนี่ย ก็กำลังติดดอก อันนี้จะเป็นมะเขือเทศเครือนะคะ ลูกเล็กๆ ไม่รู้ว่าทางอีสานเรียกว่าแบบไหน บ้านพี่เกษตรจะเรียกมะเขือเทศ มะเขือเครือนะคะ เพราะว่าเขาจะเลื้อยเหมือนถั่วฝักยาวเลย อันนี้เขาจะเป็นเพี้ยนะคะ มะเขือเทศนี่พี่เกษตร ใช้น้ำหมักจากขี้เถ้านะคะ มา รดนะคะที่ยอดของเขาหรือไม่ก็นำขี้เถ้าผงขี้เถ้าที่เราทำกับข้าวเตาถ่านเตาฟืนอะไรแบบนี้ค่ะ เอามาโรยที่ยอดของมะเขือเทศเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะฆ่า แมลงปากดูดเล็กๆได้นะคะ เพราะว่าพี่เกษตรเอาโรยพริกชี้ฟ้านะคะ ที่ใบหยิกๆเขาก็ แตกใบให้ภายใน7 วันนะคะ ก็จะเป็นการใช้ ชีวภาพนะคะ เพื่อมากำจัดแมลงในสวนเนาะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนนะคะ อย่างน้ำหมักนี่ก็จะสลับสับเปลี่ยนนะ ไม่ใช้ในตัวเดียว ลดสม่ำนะคะ สม่ำเสมออย่างเงี้ย คือเราไม่สามารถที่จะ ลดภายในอาทิตย์นึงเนี่ยไม่สามารถที่จะลด ตัวนั้นโดยตรงนะคะ เราต้องสลับสับเปลี่ยนเหมือนกับเรา ก็เหมือนกับเราทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ อยากกินอะไรใหม่ๆเนาะ ก็ไม่อยากจะกินซ้ำๆเดิมๆอะไรเงี้ย ถ้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยลด3 วันพี่เกษตรก็จะสลับเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วต่อไปก็จะเป็นฮอร์โมน ไข่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นฮอร์โมนหมักจาก เศษผักหรือผลไม้ต่างๆนะคะ นั่นก็จะเป็นสูตรเลี้ยงดอกเลี้ยงต้นอะไรใน ตัวเดียวเลยนะคะ ส่วน ขี้วัวนี่ในกรณีถ้าเรามีขี้วัวไม่เยอะเราก็เอาขี้วัวมาผสมน้ำแล้วเราก็เอาน้ำที่เราหมักขี้วัวมาผสมฝักบัวรดนะคะ สำหรับคนที่ มี ขี้วัวไม่มากนะคะ แต่ถ้าใครเลี้ยงวัวก็โอเคโชคดีไป ตอนนี้ก็ อาชีพเลี้ยงวัวก็ดีนะคะ เป็นการอดออมขยันอดทน เพราะว่าเราต้องเกี่ยวหญ้าต้องดูแลเนาะ อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ตกทั้งวันแต่คือตกไม่แรง แต่ตอนเช้าตกแรงค่ะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ คือจะทำแค่ประมาณ5 นาทีกลัวเพื่อนๆเบื่อนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ